มีผู้ถามว่า เวลาผมพูดกับใครหรืออยู่ใกล้ใครอ่ะ มักจะมีชื่อหรือว่า ภาพ ในชีวิตของเขาเกิดขึ้นมาเป็นฉากๆ ตอนพูดออกไปก็ปรากฏว่ามันก็ไปตรงกับชีวิตของเขาหรือญาติของเขาหรือสิ่งของที่เขาได้มาเนี่ย มาเป็นชื่อเป็นแสงสว่างอะไรขึ้นมาเนี่ย อย่างนี้เรียกว่าอะไรครับ อย่างนี้เรียกว่าทิพย์จักษุ นะเป็นผลมากาดมาจากมีส่วนหนึ่งในอภิญญาห้า เขาเรียกว่าตาทิพย์ ทิพย์จักษุญาณเรามีเครื่องรู้ ทางตา เป็นอภิญญาก็คือความรู้ยิ่ง ในเรื่องของการเห็น คือจิตเราสามารถที่จะเข้าไปเขาเรียกว่า จักษุวิญญาณเนี่ยถ้าเราฝึกเข้าไปละเอียดละเอียดนะเข้าไปถึงส่วนละเอียดส่วนทิพย์ อันนี้ วาสนานิสัยก็คงจะเคยเจริญกสิณมา พวกกสิณ กสิณแสงสว่างก็ดีกสิณอะไรก็ดีที่มันให้ความสว่างเห็นภาพ เจริญเกี่ยวกับดวงตาเป็น ตาทิพย์ นะพวกอโลกสิณก็ดีอย่างแนววิชาธรรมกายเนี่ยก็ใช้อโลกสิณผสมกับอานาปานุสติกรรมฐานว่า เอาจิตนั้นไปตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกาย อันนี้ก็ไอ้พวกกสิณเนี่ยนะพวกอภิญญาห้าในส่วนของ นะตาทิพย์เนี่ย นักบวชนอกศาสนาก็ทำได้หรือบุคคลปุถุชนทั่วไปบางท่านที่เคยทำมีวาสนานิสัยเดิมทำมาก็ทำได้ หรือพวกเจริญสติปัฏฐานเข้าไปแล้ววาสนาอดีตเคยทำมาก็จะปรากฏขึ้น นะถึงเราจะเจริญอานาปานุสติกฐานเนี่ยเราเอา ลมหายใจเนี่ยเป็นเป็นเครื่องเจริญกรรมฐานดูลมหายใจเข้าพุทออกโธก็ดีหรือลมหายใจเข้าออกก็ดีหรือความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกก็ดี นะเราดูมันเป็นการฝึกสมาธิ เมื่อมีสติสติทำให้สติอยู่ไหนจิตอยู่นั่นเมื่อสติ อยู่ที่ ลงกระทบปลายจมูกความรู้สึกหรือดูลมหายใจหรือภาวนาพุทโธก็ตาม หรือจะใช้ดวงกสิณก็ตามแล้วแต่ถนัด ถึงเราเจริญสติสติปัฏฐานเนี่ยพอเราดูมีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย พอเราดูไปมากๆมากเข้าจิตไม่ไปทางไหนมันอยู่ตรงนั้นมันก็เลยกลายเป็นสมาธิเขาเรียกว่าตั้งมั่น แล้วมันก็มีในเราก็มีความรู้สึกที่ละเอียดชัดเจนเข้าไปอีก พอมันวางส่วนหยาบเข้าไปสู่ส่วนละเอียดเนี่ยก็เรียกว่าเริ่มเห็นลมหายใจโดยละเอียดแล้ว เข้าไปจนกระทั่งถึงส่วนที่เรียกว่าเป็นทิพย์ การเจริญเนี่ยถ้าเราวาสนานิสัยเดิมเรามีเคยเจริญในพวก กสิณมาพวกตาทิพย์มาทำให้เกิดทำให้จิตทำหน้าที่ในการเห็นเนี่ย เขาเรียกว่าจักษุวิญญาณ นะวิธีทำหน้าที่การเห็นพอละเอียดไปถึงระดับนั้นก็สามารถเห็นภาพเป็นพอจิตเราสงบมากเข้าเนี่ย เราจะเดินลมหายลมหายใจในจิตตั้งมั่นแล้วก็สมมากสงบเข้าเข้าละเอียดมากเข้าเนี่ยให้ความสว่างในจิตของเราก็เพิ่มขึ้น บางคนถ้าไม่ได้เจริญกสิณมาก็ไม่เห็นหรอกไอ้พวกเนี้ยบางคนก็เห็นลมหายใจเป็นสีขาวๆเป็นหมอกๆเข้าๆออกๆนะบางคนก็เห็นเป็นความสว่างวับหนึ่ง นะก็โอภาส แสงสว่างนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเคยเจริญมาอย่างนี้ได้ละเอียดระดับนี้พอเราเจริญสติปัฏฐานสี่ หรือเราเจริญสมาธิสมถะ นะมันเข้าไปสู่รอยเดิมปุ๊บไอ้สิ่งเหล่านี้ก็ปรากฏขึ้นมาเป็นคุณสมบัติประจำตัวของเราตั้งแต่อดีตชาติ ถ้าเจริญชาติปัจจุบันนี่ก็ต้องใช้ความเพียรแล้วเรี่ยวแรงนะกว่าจะได้ คนมีวาสนาอดีตนะเจริญบางทีเนี่ย พอไปถึงจุดนี้เนี่ยอะไรจะมีอะไรมันแตกโพลงมาหมดเพราะเคยวาสนาเคยทำมาไง นะ มันเหมือนเราเจาะทะลุดานเข้าไป จนกระทั่งผ่านไอ้จุด ที่เป็นนิวรณ์หรือเป็นมารได้เนี่ยปุ๊บหนึ่งมันก็ไปสู่ส่วนของเดิมของเรา ที่เราเคยทำมานะมันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยคล้ายๆเมื่อเหตุการณ์เราอยู่ใกล้ใครเรามีความสัมพันธ์กับใครเนี่ยปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่าสภาวธรรมเกิดขึ้นเพราะมีเหตุดับไปไปเพราะเหตุดับแต่มันเป็นส่วนที่ละเอียดไง มันก็เลยเห็นภาพก็เกิดขึ้นมาเป็นฉากๆอาการรู้จักชื่อเนี่ยก็เป็นคุณสมบัติก็คือขีดความสามารถของเราที่เราทำได้ รู้จักชื่อเห็นภาพชีวิตนะการดำเนินชีวิตเพราะสติสมาธิเราละเอียดเข้าไปรู้ไปเห็นไปถึง สภาวธรรมเกิดขึ้นเพราะมีเหตุดับไปเพราะเหตุดับ นะเป็นสภาวะอันนี้อ่ะนะ หวังว่าคงจะเข้าใจนะเป็น ทิพย์จักษุ